นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มา พาหังปริเทเวสิ สามะกัลยาณทัสสนะ อหุกัมมะกะโรหุตตวาภริสันเตระหาวเน อิสเถจัสมิงกุสโล ทันหธัมโมติ วิสุโตติณบัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระไตรปิฎกเทศนามหาวิตถารในในคัมภีร์ขุททกนิกายมหานิบาตชาดกกันที่สองร้อยสาม ว่าด้วยเรื่องพระสุวรรณสามต่อจากกันที่สองร้อยสองโดยสมควรแก่เวลา ดำเนินความเมื่อพระเจ้าปิลยักษ์ได้ทรงสดับเสียงพระสุวรรณสามร้องไห้คร่ำครวญดังที่ได้แสดงมาแล้วในกันที่สองร้อยสองนั้น จึงทรงดำริว่าบุรุษผู้นี้เป็นผู้มีสุจริตธรรม และมาตาปิตุปัฏฐานธรรมประจำตัวอย่างเยี่ยมยอดบัดนี้ได้รับความทุกข์อย่างสาหัสเช่นนี้แล้วก็ยังร้องไห้คร่ำครวญถึงมารดาบิดาอยู่หาได้คิดถึงความทุกข์ของตัวเลยไม่ เรานี้ได้ทำความผิดอย่างสาหัส ให้แก่บุรุษผู้สมบูรณ์ด้วยคุณสมบัติเช่นนี้แล้ว จำเราจะต้องโลมเล้าเอาใจบุรุษผู้นี้ให้หายทุกโศกจงได้ แต่จะโลมเล้าด้วยวิธีใดหนอ เมื่อทรงดำริไปก็ตกลงในพระทัยว่า ราชสมบัติของเราจักมีประโยชน์อะไรแก่เราในเวลาที่เราไปตกนรก เพราะฉะนั้นเราจะละราชสมบัติเสียรับอาสาไปเลี้ยงดูบิดามารดาของบุรุษผู้นี้ดีกว่า ถึงบุรุษผู้นี้จะตายก็ให้เหมือนมีชีวิตอยู่ครั้นทรงดำริอย่างนี้แล้วจึงตรัสว่าดูก่อนสุวรรณสามผู้มีคุณธรรมอันงาม พ่ออย่าร้องไห้คร่ำครวญไปเลยเราเป็นผู้ฉลาดเก่งกาจในธนูศิลปะ จนปรากฏในชมพูทวีปทั้งสิ้นว่าเราเป็นผู้มีฝีมือแม่น เราจะเป็นผู้อาสาฆ่ามัคคาและนำมูลพลาหารในป่าใหญ่ไปเลี้ยงมารดาบิดาของพ่อ มารดาบิดาของพ่ออยู่ที่ไหนเราจะตามไปเลี้ยงดูในที่นั้นให้เหมือนกับพ่อได้เลี้ยงดูมาขอพ่อจงบอกเราเถิดว่ามารดาบิดาอยู่ไหน เมื่อหนอพระจอมไตรศาสดาได้ทรงสดับพระวาจาพระเจ้าปิลยักษ์ดังนี้แล้วทรงรู้สึกดีใจขึ้นกราบทูลว่า ข้าแต่พระมหากษัตริย์เจ้า หนทางที่เฉพาะคนเดียวข้างหน้าหัวนอนของข้าพระองค์มีอยู่เสด็จจากนี้ไปประมาณกึ่งเสียงกู่ก็จะถึงที่อยู่ของมารดาบิดาของข้าพระองค์ ขอเชิญเสด็จไปเลี้ยงท่านทั้งสองเถิดพระพุทธเจ้าข้า เมื่อกราบทูลชี้หนทางแก่พระเจ้าปิลยักษ์อย่างนี้แล้วจึงทรงอดกลั้นทุกขเวทนาด้วยความรักมารดาบิดาอย่างยิ่ง ประคองอัญชลีขึ้นทูลวิงวอนพระเจ้าปิลยักษ์อีกว่าข้าแต่พระเจ้ากาสิกราชผู้ทำประเทศกาสีให้เจริญ ข้าพระองค์ขอนอบน้อมพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ขอพระองค์ได้ทรงเลี้ยงมารดาบิดาตามืดของข้าพระองค์ในป่าใหญ่ทั้งโปรดตรัสบอกให้มารดาบิดาของข้าพระองค์ทราบด้วยว่า ข้าพระองค์ขอกราบเท้าท่านทั้งสองด้วย ครั้นกราบทูลดังนี้แล้วก็ถึงซึ่งความสลบนิ่งแน่ไปด้วยกำลังยาพิษ มีลมหายใจหยุดระงับไป มีปากงับ จักษุหลับมือเท้าแข็งกระด้างเปรอะเปื้อนไปด้วยโลหิตทั้งอินทรีย์ ลำดับนั้นพระเจ้าปิลยักษ์จึงทรงดำริว่าพ่อสุวรรณสามได้พูดอยู่กับเราแต่ขณะนี้เอง เดี๋ยวนี้เป็นอย่างไรหนอครั้นทรงดำริแล้วจึงทรงตรวจดูลมหายใจเข้าออกทรงเห็นว่าลมหายใจเข้าออกดับไปแล้วก็ทรงเข้าพระทัยว่าตายเสียแล้วเท้าเธอจึงทรงวางพระหัตถ์ทั้งสองไว้บนพระเศียรของพระสุวรรณสามกุมาร แล้วทรงปริเวทนาการคร่ำครวญด้วยความเสียพระหฤทัยอย่างใหญ่หลวงทรงพระดำริว่า เราจะต้องไปตกนรกแน่นอนเพราะเหตุว่าเราได้ทำบาปกรรมอันหยาบช้าไว้แล้วถ้าเราทำกรรมอันหยาบช้าเช่นนี้ในบ้านเมืองก็จะมีผู้ติเตียนเราแต่นี่เราทำในป่าจึงไม่มีใครมาติเตียนเราได้ ในครั้งนั้นมีนางเทพธิดาตนหนึ่งชื่อว่าสุนทรี อยู่ที่เขาคันธมาศเคยเป็นมารดาแห่งสุวรรณสามในชาติคำรบเจ็ดที่แล้วมา ได้คอยเอาใจใส่ดูแลสุวรรณสามอยู่ทุกทิวาราตรีกาลแต่ในวันนั้นนางได้ไปสู่เทวสมาคมเสียจึงหาได้เอาใจใส่ต่อพระสุวรรณสามไม่ ครั้นกลับจากเทวสมาคมแล้วจึงพิจารณาดู รู้ว่าพระสุวรรณสามถูกศรสลบนิ่งอยู่ที่หาดทรายจึงรีบเหาะมาประดิษฐานอยู่ในอากาศเปล่งวาจาขึ้นว่า ดูก่อนพระเจ้าปิลยักษ์ พระองค์ทำความผิดมากนัก ได้ทำบาปกรรมลามกยิ่งนักเพราะคนทั้งสามคือสุวรรณสามกับมารดาบิดาของเขาเป็นผู้หาความผิดมิได้แต่พระองค์ได้ฆ่าเสียด้วยลูกศรลูกเดียวกัน ขอพระองค์จงฟังคำสอนของข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไปสู่สุคติสวรรค์ คือพระองค์จงรีบรับเลี้ยงดูมารดาบิดาทั้งสองของสุวรรณสามอยู่ในป่าแทนตัวสุวรรณสามสืบต่อไป เมื่อพระเจ้าปิลยักษ์ได้ทรงสดับเสียงของเทพธิดาบนอากาศโดยมองไม่เห็นตัวเจ้าของเสียงดังนี้แล้วก็ยิ่งทรงเชื่อมากขึ้นว่าถ้าเราเลี้ยงมารดาบิดาของสุวรรณสามเราก็จะไปสู่สุคติเป็นแน่นอน จึงทรงดำริว่าเราจะต้องการอะไรด้วยราชสมบัติในกาสิรัฐประเทศ เราจะต้องเลี้ยงดูท่านผู้วิเศษทั้งสองนั้นให้จงได้ ครั้นทรงตั้งพระหทัยมั่นอย่างนี้แล้วก็ทรงบรรเทาความโศกเศร้าให้เบาบางลง แล้วหาดอกไม้มาบูชาพระสุวรรณสามหาน้ำมาประพรมแล้วทำประทักษิณเวียนขวาถึงสามรอบจึงกราบลงในทิศทั้งสี่แห่งพระสุวรรณสามคือกราบลงที่เท้าที่ศีรษะ ข้างซ้ายข้างขวาเสร็จแล้วจึงทรงยกหม้อน้ำขึ้นวางบนพระอังสาเสด็จบ่ายพระพักไปสู่ทิศทักษิณจนกระทั่งถึงประตูบรรณศาลา แห่งมารดาบิดาของสุวรรณสาม เมื่อบิดาของพระสุวรรณสามผู้มีนามว่าทุกุลบัณฑิต ได้ฟังเสียงฝีเท้าของพระเจ้าปิลยักษ์ ก็นึกว่า นี่ไม่ใช่เสียงฝีเท้าแห่งพ่อสุวรรณสามผู้เป็นบุตรของเราจึงถามว่า นั่นเป็นเสียงฝีเท้าของใครหนอเดินดังกว่าฝีเท้าแห่งพ่อสุวรรณสามท่านผู้นี้คือใครหนอ เมื่อพระเจ้าปิลยักษ์ได้ทรงสดับคำถามดังนี้จึงทรงดำริว่า ถ้าเราไม่บอกว่าเป็นพระมหากษัตริย์แก่ฤาษีนี้แล้วจะบอกแต่เพียงว่าเราเป็นผู้ฆ่าบุตรของท่านตายแล้วดังนี้ ฤาษีทั้งสองก็จะโกรธเรา จะด่าว่าเราด้วยวาจาหยาบเมื่อเราอดไม่ได้ก็จะต้องทำกรรมอันร้ายกาจอีกเพราะฉะนั้นเราจะบอกตามความเป็นจริงว่าเราเป็นพระมหากษัตริย์ครั้นทรงดำริอย่างนี้แล้วจึงวางหม้อน้ำลงไว้ในโรงน้ำ แล้วประทับยืนอยู่ที่ประตูบรรณศาลาตรัสว่า ข้าพเจ้า เป็นพระเจ้าพาราณสีมีนามว่าพระเจ้าปิลยักษ์ เป็นผู้เก่งกาจในธนูศรได้เที่ยวล่าเนื้อมาในพนาดรจนถึงสถานที่นี้ เมื่อทุกุลบัณฑิตฤาษีได้สดับพระดำรัสตอนนี้ จึงทูลขึ้นว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า การที่พระองค์เสด็จมานี้เป็นการดีทีเดียว ถึงพระองค์จะมาแต่ไกลก็เหมือนกับใกล้ ขอพระองค์ได้โปรดเลือกเสวยซึ่งผลมะพลับ มะหาด มะซาง หมากเม่า แล้วทรงดื่มน้ำอันใสเย็นซึ่งนำมาแต่แม่น้ำมิคสัมตานาที อันไหลมาแต่ภูเขาเถิด พระเจ้าปิลยักษ์จึงทรงดำริว่า เราไม่ควรจะบอกเรื่องสุวรรณสามก่อน ควรจะสนทนาไปสักครู่หนึ่งจึงย้อนมาบอกต่อภายหลัง ครั้นทรงดำริอย่างนี้แล้วจึงตรัสว่า ท่านทั้งสองล้วนเป็นผู้มีจักษุมืดมนเหมือนกัน แต่ใครนำผลไม้ต่างๆกับตักน้ำมาให้แก่ท่านทั้งสอง ทุกกุลบัณฑิตจึงกราบทูลว่า พ่อสุวรรณสามผู้มีรูปร่างสันทัดน่าเอ็นดู มีผมยาวเลื้อยลงไป แล้วมีปลายงอนขึ้นเบื้องบนซึ่งเป็นบุตรของอาตมาภาพ ได้เป็นผู้แสวงหาผลไม้และตักน้ำมาให้อาตมาภาพทั้งสอง บัดนี้เขาเห็นเกือบจะมาถึงแล้ว ลำดับนั้น พระเจ้าปิลยักษ์จึงตอบว่า อ๋อ พระสุวรรณสามนั้นเราได้ฆ่าเสียแล้ว เวลานี้กำลังนอนอยู่ที่หาดทราย มีร่างกายเปรอะเปื้อนไปด้วยโลหิต ด้วยอำนาจจิตอันโง่เขลาของเรา ขอท่านจงทราบด้วยประการดังนี้เถิด ในขณะนั้น นางปาริกาซึ่งอยู่ในบรรณศาลาใกล้เคียงกันกับทุกุลบัณฑิต ก็ได้ยินพระดำรัสของพระมหากษัตริย์จึงรีบออกจากบรรณศาลาของตน สาวเชือกไปตามเส้นเชือกจนกระทั่งถึงที่ใกล้ทุกุลบัณฑิต จึงถามขึ้นว่า ข้าแต่ท่านทุกุลบัณฑิต ท่านพูดกับใคร ใครบอกท่านว่าได้ฆ่าสุวรรณสามตายแล้ว เวลานี้ใจของข้าพเจ้าหวั่นไหวเหมือนใบไม้ต้องลมพัด เพราะได้ยินว่าพ่อสุวรรณสามของเราถูกฆ่าแล้ว ทุกุลบัณฑิตจึงตอบว่า ดูก่อนนางปาริกา ท่านผู้ที่ยืนอยู่นี้เป็นพระเจ้าพาราณสี พระองค์ได้ฆ่าพ่อสุวรรณสามด้วยลูกศรที่ริมแม่น้ำมิคสัมตานาทีแล้ว แต่เราทั้งสองอย่าทำให้พระองค์ได้รับบาปกรรมอีกเลย ฝ่ายนางปาริกาจึงกล่าวต่อไปว่า บุตรที่รักของเราได้เลี้ยงเราทั้งสองผู้ตามืดอยู่ในป่าเช่นนี้ จัดเป็นบุตรที่หาได้ยากยิ่งนัก ใครเล่าจะไม่โกรธผู้ที่ฆ่าบุตรคนเดียวของเรานี้ ทุกกุลบัณฑิตจึงตอบว่าธรรมดาบัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญบุคคลที่ไม่โกรธแก่ผู้ฆ่าบุตรคนเดียวของตนเพราะฉะนั้นขอท่านอย่าโกรธให้พระมหากษัตริย์เลย เมื่อนางปาริกาได้สดับวาจาของทุกกุลบัณฑิตดังนี้แล้ว ก็ยกมือขึ้นค้อนสวงร้องไห้กลิ้งเกลือกอยู่ไปมาแทบประหนึ่งว่าจะสิ้นชีพ ทุกกุลบัณฑิตก็เหมือนกัน ได้ร้องไห้รำพันถึงพระสุวรรณสามด้วยถ้อยคำต่างๆอย่างประหนึ่งว่าจะมีหัวใจแตกทำลายไปในที่นั้น ในลำดับนั้นพระเจ้าปิรยักษ์จึงตรัสว่าขอพระผู้เป็นเจ้าทั้งสองอย่าร้องไห้คร่ำครวญถึงพ่อสุวรรณสามไปนักเลยข้าพเจ้าซึ่งเป็นผู้สามารถในทางธนูจะรับเลี้ยงท่านทั้งสองแทนสุวรรณสามต่อไป ไม่ให้ท่านทั้งสองมีความทุกข์ร้อนแต่ประการใด ข้าพเจ้ายอมทิ้งราชสมบัติจะอยู่ปฏิบัติท่านทั้งสองในที่นี้ต่อไป ฝ่ายฤาษีฤาษีนีทั้งสองจึงทูลตอบว่าการที่พระองค์จะทรงเลี้ยงอาตมาภาพทั้งสองตามทำนองพ่อสุวรรณสามทำมานั้นย่อมเป็นการไม่สมควรเพราะพระองค์เป็นพระราชาแห่งอาตมาภาพทั้งสอง อาตมาภาพทั้งสองขอถวายบังคมพระบาททั้งสองของพระองค์ในบัดนี้ เมื่อพระเจ้าปิริยักษ์ได้ทรงสดับคำตอบดังนี้ก็แสนจะทรงยินดีในพระราชหฤทัยทรงดำรัสต่อไปว่าน่าอัศจรรย์ยิ่งนักที่ท่านทั้งสองกลับยกย่องเราผู้มีความผิดอย่างร้ายกาจเช่นนี้ ครั้นทรงดำริดังนี้แล้วจึงตรัสว่าข้าแต่ท่านทั้งสองผู้เป็นเชื้อชาติของนายพรานท่านทั้งสองได้กล่าววาจาอันเป็นที่ต้องใจของข้าพเจ้ายิ่งนัก ท่านทั้งสองเป็นผู้ถือมั่นในอปจายนธรรม คือความอ่อนน้อมถ่อมตัวยิ่งนักขอท่านทั้งสองจงเป็นมารดาบิดาของข้าพเจ้านับแต่วันนี้ไปเถิด ลำดับนั้น ท่านผู้ใจบุญทั้งสองนั้นจึงทูลว่า อาตมาภาพทั้งสองไม่ต้องประสงค์ที่จะให้พระองค์รับทำการปฏิบัติเลี้ยงดูเหมือนพ่อสุวรรณสามโดยเหตุว่าพระองค์เป็นที่นับถืออย่างสูงสุดของอาตมาภาพทั้งสอง เวลานี้อาตมาภาพทั้งสองต้องประสงค์อยู่อย่างเดียวคือ ขอให้พระองค์โปรดได้ถือไม้เท้าของอาตมาภาพทั้งสองนำไปยังที่สุวรรณสามตายนั้นเถิด ให้อาตมาภาพทั้งสองได้ลูบคลำมือและเท้าและดวงหน้าของพ่อสุวรรณสามแล้วตายตามกัน ถ้าพระองค์ทรงโปรดอย่างนี้ได้จะเป็นพระคุณอันใหญ่หลวง ฝ่ายพระเจ้าปิลยักษ์ทรงดำริว่าเวลานี้ก็ตะวันตกดินแล้วถ้าเรานำท่านทั้งสองไปหาสุวรรณสามหัวใจท่านทั้งสองก็จะทำลาย ถึงซึ่งความตายอยู่ในที่นั้นตัวเราก็จะต้องไปเสวยทุกข์อยู่ในนรกเป็นแน่นอนครั้นทรงดำริอย่างนี้แล้วจึงตรัสว่า พ่อสุวรรณสามถูกฆ่าตายอยู่ที่หาดทรายที่ใด ที่นั่นก็เกลื่อนกล่นไปด้วยสัตว์ร้าย ขอท่านทั้งสองอย่ามุ่งหมายที่จะไปเลยโปรดอยู่ที่อาสมนี้เถิด ฝ่ายท่านใจบุญทั้งสองจึงทูลขึ้นว่า ถึงจะมีสัตว์ร้ายนับด้วยร้อยพันหมื่นแสนก็ดีอาตมาภาพทั้งสองก็ไม่กลัวเลยขอได้โปรดนำอาตมาภาพทั้งสองไปเถิด เมื่อพระเจ้าปิลยักษ์ทรงขัดอ้อนวอนของท่านทั้งสองไม่ได้จึงทรงจูงท่านทั้งสองนั้นไป จนกระทั่งถึงที่ใกล้สุวรรณสามแล้วตรัสว่านี่แหละบุตรของท่านทั้งสอง ลำดับนั้นทุกุลบัณฑิตผู้เป็นบิดาของสุวรรณสามก็ช้อนพระเศียรของพระสุวรรณสามขึ้นวางบนตัก ฝ่ายนางปาริกาผู้เป็นมารดาก็ยกเท้าทั้งสองขึ้นวางบนตักของตน แล้วพากันพร่ำรำพันด้วยถ้อยคำต่างๆว่า สิ่งที่ไม่เป็นยุติธรรมได้เกิดขึ้นในโลกแล้ววันนี้พ่อสุวรรณสามนี้ช่างเคลิบเคลิ้มหลับไหลไปเสียจริงๆเหมือนกับคนดื่มเหล้าเมามายหรือคนที่มีใจอันขัดเคืองใหญ่หลวงพ่อสุวรรณสามนี้ถือตัวมิใช่น้อย พ่อสุวรรณสามนี้ช่างไม่พูดกับบิดามารดาบ้างเลย บัดนี้พ่อผู้เลี้ยงมารดาบิดาทั้งสองได้ทำการกริยาเสียแล้วหรือต่อไปนี้ใครหนอจะช่วยผู้ตามืดไม่เห็นหนทางใครหนอจะขมวดมูลชฎาให้แก่มารดาบิดา ใครจะปัดกวาดอาสมศาลาจะจัดน้ำเย็นน้ำอุ่นให้แก่มารดาบิดา จะแสวงหามูลพลาหารในป่ามาเลี้ยงบิดามารดาอีกต่อไป ลำดับนั้นนางปาริกาเมื่อรำพันดังที่แสดงมาแล้วจึงยกมือวางที่หน้าอกของพระสุวรรณสามเห็นว่ายังมีความอุ่นอยู่จึงรู้ว่ายังไม่ตายเพียงแต่สลบไปเพราะพิษยาเท่านั้นจึงคิดต่อไปว่า เราควรจะช่วยบุตรของเราไว้ด้วยสัตยาธิฐานครั้นคิดดังนี้แล้วจึงตั้งสัตยาธิฐานขึ้นว่าพ่อสุวรรณสามนี้เป็นผู้ประพฤติธรรมอยู่เสมอมา เป็นผู้ประพฤติเหมือนพรหมอยู่เสมอมาเป็นผู้กล่าวคำจริงอยู่เสมอมาเป็นผู้เลี้ยงมารดาบิดาอยู่เสมอมาเป็นผู้มีความคารวะอ่อนน้อมอยู่เป็นนิจเป็นที่รักของข้าพเจ้าเหมือนชีวิตจิตใจด้วยคำสัตย์อันนี้ขอให้ยาพิษเหือดหายไปจากร่างกายของพ่อสุวรรณสามในบัดนี้เถิด พอสิ้นคำสัตย์ลงพระสุวรรณสามก็พลิกตัวได้ ลำดับนั้นทุกกุลบัณฑิตจึงคิดว่าบุตรของเรายังมีชีวิตอยู่เราควรจะประกาศสัจจกิริยาในบัดนี้ ครั้นคิดแล้วจึงได้ประกาศสัจจกิริยาซึ่งมีเนื้อความเหมือนกันสัจจกิริยาของนางปาริกาที่แสดงมาแล้วนั้น พอจบสัจจกิริยาลงพ่อสุวรรณสามก็พลิกตัวนอนไปอีกข้างหนึ่ง ลำดับนั้น นางสุนทรีเทพธิดาจึงประกาศสัจจกิริยาขึ้นเป็นลำดับที่สามว่าเราผู้อยู่ในเขาคันธมาศนี้ตลอดกาลนานย่อมไม่เคยรักไม่เคยเอ็นดูใครเทียบเท่าพ่อสุวรรณสามด้วยคำสัตย์นี้ขอจงให้ยาพิษเหือดหายไปจากร่างกายของพ่อสุวรรณสามในบัดนี้ พอขาดคำสัตย์นี้ลง พระสุวรรณสามผู้น่าสงสารก็ลุกขึ้นนั่งได้ทันที มีเนื้อความต่อไปว่าสิ่งที่น่าอัศจรรย์สี่อย่างได้เกิดขึ้นคือการที่พระสุวรรณสามฟื้นพระชนชีพขึ้นมาหนึ่ง จักษุทั้งสองข้างของฤาษีและฤาษีนีได้กลับดีเป็นปกติขึ้นหนึ่ง แสงอรุณได้ตั้งขึ้นหนึ่งท่านทั้งห้าคือพระเจ้าปิริยักษ์กับทุกุลบัณฑิตนางปาริกาและพระสุวรรณสามได้ลอยขึ้นไปถึงบรรณศาลาในขณะเดียวกันหนึ่ง เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนักหนา ลำดับนั้นพระสุวรรณสามจึงกล่าวขึ้นว่า ขอความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งสามบัดนี้ข้าพเจ้าได้มีความสวัสดีแล้ว แล้วทูลปราศัยกับพระเจ้าปิริยักษ์ต่อไป ฝ่ายพระเจ้าปิริยักษ์จึงตรัสว่า ข้าพเจ้าเป็นคนลุ่มหลงเสียนักหนาเป็นคนมืดมัวไปทุกทิศ ในเวลาที่เห็นพ่อสุวรรณสามได้กลับชีวิตขึ้นมาอีก ลำดับนั้น พระสุวรรณสามจึงกราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้า คนโดยมากย่อมเข้าใจว่าผู้ที่เสวยทุกขเวทนาอันกล้าแข็งมีจิตใจอย่างลงสู่ภวังค์แล้วมีลมหายใจนิ่งไปนั้นเป็นคนตายแล้ว แต่ความจริงยังมีชีวิตอยู่ที่ฟื้นมาได้นี้เป็นด้วยอำนาจความกตัญญูที่ได้เลี้ยงบิดามารดา ครั้นกราบทูลดังนี้แล้วจึงทูลต่อไปว่าบุคคลผู้ใดเลี้ยงดูมารดาบิดาด้วยความชอบธรรมถึงเทพยดาทั้งหลายก็ย่อมพิทักษ์รักษาบุคคลผู้นั้นบุคคลผู้นั้นย่อมได้รับความสรรเสริญในโลกนี้ละโลกนี้ไปแล้วย่อมไปเสวยสุขในสวรรค์ดังนี้ เมื่อพระเจ้าปิลยักษ์ได้ทรงสดับดังนี้ก็ประคองอัญชลีขึ้นตรัสว่าข้าแต่พ่อสุวรรณสามข้าพเจ้านี้เป็นคนลุ่มหลงมืดมัวยิ่งนัก ขอนับถือพ่อเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าต่อไป ลำดับนั้นพระสร้อยสอหน่อพุทธพงศ์โพธิสัตว์จึงถวายพระโอวาทแด่พระมหากษัตริย์เจ้าด้วยทศพิธราชธรรมทั้งสิบประการว่า ข้าแต่บพิตรพระราชสมภารเจ้า ขอพระองค์จงทรงประพฤติธรรมในพระชนกราชชนนีหนึ่ง ในพระอัครมเหสีในพระราชโอรสธิดาหนึ่ง ในมิตรอำมาตย์หนึ่ง ในพหนพลโยธาหนึ่ง ในชาวคามนิคมหนึ่งในประเทศและชนบทหนึ่ง ในสมณะและพราหมณ์หนึ่ง ในเนื้อและนกทั้งหลายหนึ่งในสุจริตธรรมทั้งสามหนึ่งครั้นพระองค์ทรงประพฤติธรรมอย่างนี้แล้วจะได้เสด็จอุบัติเกิดในสวรรค์เทพเจ้าทั้งหลายมีพระอินทร์พระพรหมเป็นประธานได้ไปบังเกิดในสวรรค์เพราะการประพฤติธรรมอันดีทั้งนั้นขอพระองค์อย่าทรงประมาทธรรมเลยพระพุทธเจ้าข้า เมื่อพระเจ้าปิลยักษ์ได้ทรงสดับพระโอวาทอย่างนี้แล้วก็ทรงยินดีเป็นอย่างยิ่งทรงรีบปฏิญาณว่าจะทรงประพฤติธรรมทุกประการแล้วทรงขอขมาโทษต่อพระสุวรรณสามทรงอำลาท่านทั้งสามมีพระสุวรรณสามเป็นต้นเสด็จกลับสู่พระนครของพระองค์ ทรงบำเพ็ญการกุศลมีทานเป็นต้น ในเวลาสิ้นพระชนก็เสด็จสู่สวรรค์ ฝ่ายพระสุวรรณสามก็ทรงปฏิบัติเลี้ยงดูมารดาบิดาของพระองค์และทรงเจริญกสิณจนได้ฌานสมาบัติแล้วไปอุบัติในพรหมโลกในเวลาสิ้นชีพลง ครั้นสมเด็จพระประทีปแก้วบรมศาสดาทรงเทศนาชาดกนี้จบลงแล้ว จึงทรงแสดงพระอริยสัจสืบต่อไป โปรดให้ภิกษุผู้เลี้ยงมารดาบิดานั้นได้สำเร็จโสดาปัตติผล แล้วทรงประชุมชาดกยกบุคคลขึ้นประกาศว่า พระเจ้าปิริยักษ์ในชาตินั้นได้มาเกิดเป็นพระอานนท์ในชาตินี้พระนางสุนทรีเทพธิดาได้มาเกิดเป็นนางอุบลวรรณาภิกษุณี ท้าวโกสีสกะเทวราชได้มาเกิดเป็นพระอนุรุต ทุกุลบัณฑิตได้มาเกิดเป็นพระมหากัสสปะ นางปาลิกาได้มาเกิดเป็นนางภัททกาปิลานีส่วนพระสุวรรณสามนั้นคือเราตถาคตในบัดนี้แล จบสุวรรณสามชาดกอันยกเป็นชาดกที่สามในทศชาติแต่เพียงเท่านี้ ในชาดกนี้ขอให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายจงจำเยี่ยงอย่างอันดีของพระบรมโพธิสัตว์ไว้เถิดว่า ธรรมดาพระบรมโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายย่อมเป็นผู้มั่นอยู่ในมาตาปิตุปัฏฐานธรรมคือการบำรุงเลี้ยงมารดาบิดาให้เป็นสุขแทบทุกชาติ ไปด้วยอำนาจกตัญญูความรู้จักบุญคุณของมารดาบิดาแรงกล้าจงจำไว้ว่าผู้ที่เลี้ยงดูมารดาบิดาโดยชอบธรรมย่อมมีผู้ช่วยเหลือให้พ้นจากอันตรายต่างๆโดยที่สุดแม้แต่ถูกยาพิษแล้วก็ยังรอดพ้นมีชีวิตขึ้นมาได้ อีกประการหนึ่งในชาติที่พระพุทธองค์เป็นพระสุวรรณสามนี้ทรงยิ่งด้วยเมตตาบารมี เป็นที่น่าอัศจรรย์แก่เทพยดามนุษย์ทั้งหลายดังที่ได้บรรยายมาแล้วข้างต้นสิ้นข้อความที่จะค้นขึ้นมาแสดงอีกแต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้